เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend หนึ่งร้อยห้าสิบ FI นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบจดยี่สิบสอง เลยนะครับ ลูกค้า คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะ ชุดสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีเป็นสีดำด้านนะครับผม สวยมากๆเลยนะ เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานเลยขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องแห้งๆไม่เคยแกะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหัวฉีดแล้วนะครับ ผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะ โช้ค วาย เอส เอส นะครับผมเดิมจากโรงงานเลยนะ คันนี้เดิมๆพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะฮะ ไฟหน้า แอล อี ดี ด้วยนะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าใช้งานได้ยาวๆไปเลย เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะ ระบบไฟติดครบทุกจุดครับ ร้านเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเลขไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นครับผม อ่า คันนี้นะเลขไมล์ที่ หกพัน โลเท่านั้นครับผมเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะฮะ มาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะครับผมเจ้าคันนี้ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมเสียงนุ่มๆเพราะๆเลยนะ เจ้าคันนี้นะครับผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะ ขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย